อันนี้คอมดังนะครับคอมดัง เสียงดังแก๊ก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 เลย แล้วก็ หมดแรงด้วย ทีนี้เกจด้าน low สูง ด้าน high ไม่สูงแต่ด้าน low สูงแสดงว่าคอมกำลังไม่ดีแล้วครับน้ำยาหายด้วย น้ำยาน้อยด้วย เอาไว้ก่อน น้ำยาน้อย คอมดังคอมหมดแรง ยังไม่เสนอยังไม่เสนอ น้ำยาน้อยน้ำยาน้อย
อันนู้น
อันนี้น้ำยาน้อยคันนี้น้ำยาน้อย คันนี้น้ำยาน้อยนะครับคันนี้น้ำยาน้อย น้ำยาน้อย ยังไม่เสนอราคาเลย คันนี้ฟิลเตอร์สิ อันนี้เปลี่ยนคอมใหม่ เปลี่ยนคอมใหม่ ตัดเร็วหน้าเกตโอเคแล้วอันนี้ลงดี ล้างแผงเปลี่ยนเออร์ ล้างแผงเปลี่ยนเออร์เปลี่ยนคอมใหม่ คอมใหม่นี่เปลี่ยนใหม่ครับวิ่งมาความดังแก๊กแก๊กเลยทีนี้ ซูซูกิสวิฟโอเค ตรง8 องศา ตัดเร็วเกิน อันนี้เป็นเชฟโรเลต โซนิกนะครับนี่สายกลางรั่ว สายตากลางมันจะแพ็คคู่มานะครับแพ็คคู่กับสายเล็ก พอเปลี่ยนทีต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับเปลี่ยนทั้งเส้นน่ะทั้งคู่นี้เส้นนี้ทั้งคู่หนึ่ง จะมาเป็นคู่ อันนี้เปลี่ยนสายกลางสายกลางรั่วนะครับรุ่นนี้จะชอบรั่วสายกลางนะครับเชฟโรเลต โซนิก อันนี้กำลังเปลี่ยนสายกลางอยู่ครับ รุ่นนี้มันชอบรั่วสายกลาง ประจำครับรุ่นนี้ เจอบ่อยครับเชฟโรเลต เชฟโรเลตโซนิก
นั่นนะ
โซนิกครับโซนิกนี่เชฟโรเลตโซนิก นี่ถอดตู้แอร์ถอดทีก็ ยกน้ำปัดนะฮะรุ่นนี้
ยกยากด้วยบอก
ยกยากถอดยาก ถอดไม่ยากหรอกที่มันแข็ง อันนี้ครับเปลี่ยนสายใหม่แล้วนี่สายใหม่นะครับไปดูสายเก่าที่ไหนสายเก่า ไปดูสายเก่ามันนะ ตัวนี้ก็สาย เก่านะครับรั่ว ข้อต่อสองข้างเลย มาน้ำมันนองนะครับมาน้ำมันนองนี่ นะครับน้ำมันอยู่นี่ รั่วน้ำมันนองตรงนี้นี่ก็เช็ดออกไปแล้ว อันนี้มาแพ็คคู่ครับทีนี้ มาคู่กัน สายกลาง สายเล็ก มาคู่กันนี้ครับโอเค ตัวนี้เป็นทาทาใจแอนนะครับทาทาใจแอน คอมดังอีก นะครับนี่คอมดัง และร้อนก็ตัดด้วยครับ ทาทาใจแอนครับคอมอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนู่นแหละ อยู่ข้างล่างนู่นเลยข้างล่างสุดนี่เลย ข้างล่างสุดนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ทำการแปลงคอมนะครับจะแปลงคอมเอาคอมวีออสลง เป็นทาทาใจแอน ครับดูซิ ควบคุมแอร์อยู่ประมาณนี้นะครับ ทาทาใจแอน ตัดออกนะครับตัดขาออกแล้ว แปลงคอม ตัดขาเดิมออกทิ้งเลย แปลงคอมวีออสลงครับตัวนี้เป็นทาทานะครับทาทาใจแอน ซิตี้ใจแอน อันนี้แปลงคอม เอาคอมวีออสลงอยู่แล้ว เอาคอมวีออสลงอยู่แล้วครับเอาคอมวีออสลงอยู่แล้ว ใช้สายพานเบอร์800 4PK 800หัวสาย อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีห่างนะครับไม่มีห่าง คือ ฟอยล์กันร้อนอยู่ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยอยู่ประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณนี้แหละ คอมมาอยู่ข้างล่างนู่น นี่มันจะถอดเยอะ ถอดยากนะครับนี้ มีท่ออินเตอร์ข้างล่างเป็นท่อหม้อน้ำ นะครับต้องถอดท่อหม้อน้ำออกนะครับเพราะฉะนั้นต้องไล่น้ำดีๆนะครับ ถ้าน้ำไม่เข้าเครื่องความร้อนก็จะขึ้นนะ ตอนนี้ต้องไล่น้ำเข้าไปน้ำเติม ประมาณ5 ลิตรกว่า5 ลิตรกว่า ประมาณ4 ลิตร5 ลิตรเนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้ว เป็นทาทา ใจแอน ให้ดูครับบัตรนะ นี่ทาทาใจแอน ประมาณนี้แหละ โอเค เรียบร้อยคันนี้ แปลงคอมครับแปลงคอม มานี่ดังแก๊กแล้วครับ ดังแก๊กแล้วก็รู้สึกว่าแรงจะไม่ค่อยดีเลย โอเคเรียบร้อย โอเคนะครับทาทาใจแอน ใจแอน โชคดีที่ออกมาเนี่ยถ้าไม่ออกก็ซวยเลย โชคดีที่มันออกให้ถ้าไม่ออกก็ซวย สนิมจีนสนิมจีน นี่เลย นะสนิมจีน ตัวนี้ละเดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้คือ Trailblazer นะครับใส่ฟาวเข้าไปแล้ว แต่ว่าจะถอดท่อน้ำออกเส้นหนึ่ง ถอดท่ออินเตอร์ออกเส้นหนึ่งนะครับ Trailblazer ตัวนี้คอม หมดแรงนะครับ นี่คอมถอดไปแล้ว ถอดคอมถอดแผง ถอดไปแผงออกมาแล้วครับ ตอนนี้คอมดัง กำลังตกนะครับกำลังไม่ดี วิ่งเย็นจอดไม่เย็นครับตัวนี้ แล้วคอมดังกรอกเลย เป็นคอม เป็นว่าเป็นแผงเป็นเออร์นะครับตัวนี้ เดี๋ยว ใส่ ท่อน้ำต่อกัน เดี๋ยวใส่คอมใส่นี่ถอดไม่ยากครับตัวนี้ นี่คอมเก่าครับนี่คอมใหม่ โอเค ข้างในนี่ก็ใส่วาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคอมเพรสเซอร์ก็ใส่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ประกอบใส่แบตเตอรี่อยู่ อันนี้คอมเพรสเซอร์ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเห็นไหมคอมเพรสเซอร์อยู่นี่ ติดคอมใหม่ ตอนทำไม่ได้ถ่ายเพราะตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วประกอบแล้วเป็นแผงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ vacuum อยู่ อันนี้ vacuum อยู่ vacuum อยู่ครับ โอเคใส่แบตเตอรี่แล้วก็สตาร์ทเครื่องเติมยาได้ทีนี้ อันนี้ใส่แบตเตอรี่อยู่ ใส่แบตเตอรี่อยู่ แบตเตอรี่ยกใส่ได้ โอเคเดี๋ยวรอสตาร์ทเครื่องเติมยาครับ อันนี้เติมยาเรียบร้อยนะครับ ทำอยู่นี่ ตอนมาดังแก๊กแต่ตอนนี้ไม่ดังแล้ว ตอนมาดังแก๊กนะครับ แก๊กแล้วก็เกจสูง โอเคดูความเย็นเท่าไหร่ตอนนี้ ความเย็นได้ 6.3 นะครับตอนนี้ ลง 6 องศา 6 องศาก็โอเคแล้วครับ ลงเรื่อยๆโอเค 6 องศาถือว่าลงเรื่อยๆนะครับ ลงเรื่อยๆ โอเคเรียบร้อย นี่ 6.0 แล้ว 5.9 แล้ว โอเคเรื่อยๆทำงานกันต่อ Chevrolet Trailblazer ครับ Chevrolet Trailblazer เติมยา R134A 600 กรัมหรือว่า6 ขีด โอเคครับ